สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเดิมนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง คลิปนี้บ่าวชาพาเพื่อนๆมาติดตาม ถั่วฝักยาวนะครับที่ปลูกไว้ในยางรถยนต์ครั้งก่อนที่ปลูก แล้ว ถั่วฝักยาวเขาก็กำลังไต่ขึ้นตาข่ายใช่ไหมครับเพื่อนๆตอนที่มาครั้งก่อน ถั่วฝักยาวกำลังไต่ขึ้นตาข่ายแล้วก็กำลังติดดอกสีม่วงๆให้เราเห็น มาวันนี้บ่าวชาก็ไม่ลืมนะครับที่ได้บอกเพื่อนๆไว้ว่าจะพามาดูตอนถั่วฝักยาวเขาติดผลติดผลแล้วลูกยาวจริงไหมยาวแค่ไหนนะครับแล้วถั่วฝักยาวที่เราเห็นนะครับเพื่อนๆก็คือเขาเรียกว่าเสือเขียวนะครับซึ่งจะมีฝักเสียสีเขียวนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับนี่พอเขาติดผลแล้วรอยเก็บนะครับเพื่อนๆฝักหนึ่งยาวจริงนะครับเพื่อนๆยาวก็ประมาณดูที่สีนี่ นี่นะครับประมาณเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเซนเลยนะครับเพื่อนๆถั่วฝักยาวพันธุ์นี้ เป็นฝักสีเขียวนะครับรสชาติก็อร่อยนะครับ ปลูกได้ไม่นานนะครับเพื่อนๆช่วงนี้กำลังติดผลผลิตให้เรานะครับซึ่งบ่าวชาก็เคยบอกว่าปลูกในยางรถยนต์นะครับแล้วก็ปลูกง่ายนะครับดูสิครับปลูกต้นหนึ่งติดผลให้เราเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ติดผลให้เราเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้บ่าวชาก็จะเก็บไปรับประทานนะครับเอาไปทำเป็น ไข่เจียวนะครับไข่เจียวถั่วฝักยาว ภายในกระถางนะครับเพื่อนๆก็ใช้เฉพาะ ปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ ดิน นะครับดินร่วนแค่นั้นนะครับใส่ไม่มากแต่เขาก็เจริญเติบโตได้ดี นะครับเพื่อนๆลูกยาวจริงนะครับถั่วฝักยาวที่เขาปลูกไว้เห็นไหมครับดึงให้ดูเลยคราวนี้ นี่เลย เกือบอ่าหกสิบนะครับหกสิบเซนหรือห้าสิบเซนประมาณนี้แต่ละลูกนะครับตอนนี้ลูกเขา อยู่ที่ยังไม่แก่จัดเลยหมายถึงว่ายังไม่ พร้อมที่จะเก็บนะครับลูกที่พร้อมที่จะเก็บแล้วลูกของเขาก็จะ ฝักที่อวบนะครับอวบแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับต้นนี้เขาจะ เราสามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้ นะครับช่วงนี้ติดผลดกจริงอะครับเพื่อนๆ ติดผลดกจริงๆถั่วฝักยาว แล้วเถาเขาก็เลื้อยไปหากัน นะครับ เลื้อยไปหากันแล้วเขาก็ติดลูก ปลูกแบบนี้ได้ผลผลิตเยอะจริงๆครับเพื่อนๆดูสิครับดูสิ ลูกก็ยาว สีก็เขียว นี่ครับดูลูกนี้ใหญ่ยาว เก็บถั่วฝักยาววันนี้ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เห็น แล้วนะครับบ่าวชาก็เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าสามารถที่จะนำแนวความคิดอันนี้นะครับ ไป ปลูกที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องปลูกเยอะใช่ไหมครับ ปลูกแค่หนึ่งสองสามสามกระถาง แล้วเราก็ทำตาข่ายหรือไม่ตาข่ายเราก็สักไม้แล้วก็ทำเชือกตรึงเป็นราวเป็นลันเป็นแนวใช่ไหมครับเพื่อนแล้วเราก็ให้เขาขึ้นมาอย่างนี้เราก็ได้กินเยอะแล้วครับถั่วฝักยาว บรรยากาศในห้วงเย็นๆนะครับบ่าวชาก็จะชอบมาเดินเล่นที่โครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งโครงการตรงนี้นะครับเขาทำไว้สำหรับให้กับ ทหารได้ฝึกอาชีพนะครับ ฝึกอาชีพฝึกงานนะครับ ในการทำเกษตรนะครับทำเกษตรเพื่อที่จะให้ยั่งยืนนะครับ ให้ยั่งยืนและมีรายได้เข้ามาในการทำ แปลงเกษตรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะหน้านี้ปลูกผักชนิดใดนะครับ ก็สวยงามแล้วให้ผลผลิตได้ดีนะครับ น้องๆทหารเขาก็ มาทำแล้วก็มาดูแลนะครับ พอเขาปลดไปเขาก็จะได้มีอาชีพแล้วก็มีความรู้นะครับ ที่จะนำการปลูกพืช ผักต่างๆนะครับ ที่ ในหน่วยของเราเนี่ยปลูกนะครับ ให้เขานำไปประกอบอาชีพที่บ้านได้นะครับ ปลูกส่งตลาดหรือว่าปลูกขายตามบ้าน หรือว่าปลูกไว้รับประทานนะครับ น้องๆทหารเขาก็จะมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการปลูกพืชผักในศูนย์แห่งนี้นะครับ และ ในช่วงนี้นะครับก็จะมี กิจกรรมค่ายลูกเสือนะครับ มีคณะครูและนักเรียนต่างๆ เขาก็จะมาชมการปลูกพืชในสวนของเรานะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับเขาก็จะได้มาเห็นถั่วฝักยาวนะครับ ได้มาเห็นพืชผักต่างๆนะครับ และ ตรงนี้เขาก็มีเจ้าหน้าที่จัดให้เราด้วยนะครับ จัดในการที่จะ ให้ความรู้ว่าปลูกอย่างไรดูแลอย่างไรนะครับ หรือว่ามีเทคนิคอย่างไรทำให้ถั่วฝักยาวติดลูกได้เยอะขนาดนี้ นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาชมได้นะครับ โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับรอแปดพันสอง ปลูกถั่วฝักยาวได้สวยงาม นะครับ ลูกยาวจริงๆ ยาวจริงๆ และรสชาติก็ดีด้วย และเป็นพืชผักผักอินทรีย์ด้วยนะครับ จะไม่ค่อยเน้นพวกสารเคมีและยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าจะใช้พวก ในการที่จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ ก็คือการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ไล่ มดแมลงนะครับ หรือว่ากำจัดศัตรูด้วยการ ทำลายนะครับ ก็คือการเก็บออกไปนะครับ เช่นการทำถั่วฝักยาวมีเพี้ยเราก็เก็บรีบเก็บออกนั่นเองนะครับเพื่อนๆ พามาชมฝักนี้แก่ นิ่มนี่น่าจะหวานมากแล้วเพื่อนๆยาวด้วยนะเนี่ยอืมอืมตั้ง เจ็ดสิบเซนเลยครับเพื่อนๆฝักนี้ น่าจะหวานนะครับ ถั่วฝักยาวติดผลแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับสวยงามแล้วก็ดกแล้วก็มีให้เราเก็บอยู่เก็บกินได้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ